สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวัฒนธรรมภาคอีสานนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านโชคอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมภูมิปัญญาเครื่องเงินนะคะ เป็นวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาของในพื้นที่นี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ครับสำหรับพื้นที่ในการศึกษาภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นตั้งอยู่ที่ใดนั่นก็คือ
บ้านโชค หมู่ที่ 3 ตำบลขวาวศรีนรินทร์ อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภูมิปัญญาวัฒนธรรมเครื่องเงินของบ้านลุงป่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านของลุงป่วนนะครับ อยู่กับลุงป่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปในการมาทำเครื่องเงินของลุงนะครับ สวัสดีครับลุง ครับ อยากจะทราบความเป็นมาเป็นไปที่ลุงได้มาทำเครื่องเงินครับ ว่ามันเป็นมายังไงครับลุง
คือ ก่อนเป็นช่างทองนะผมเป็นช่างทองมา40 ปีนะ
ครับ
พอทองมันขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง สี่ บาทละ4,000 5,000 6,000พอถึง6,000ผมก็ หาเรื่องจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนมาทำเงินเพราะว่าฝีเครื่องมือมันเหมือนกันหมด
เครื่องมือเหมือนกันหมด
วิธีการทำมันเหมือนกันหมด
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาทำ นอนคิดว่าจะทำ แบบไหนที่จะขายได้แบบไหนที่ ลูกค้าเขานิยมอย่างนี้ผมก็เลยนอนคิดอย่างนี้
ครับ
พอตอนนั้นคิดไปคิดมา ไม่ทำแล้วมั้ง ทำบ้านดีกว่า หลังหนึ่งมันมี คิดตัวเองนะ
ครับ
พอ คิดอีกทีไม่ทำบ้านขึ้นสูงตกมาตายเลย ไม่หยุดแล้ว <laughs> ตอนนี้เลยเปลี่ยนมาทำเงินใหม่
ค่ะสำหรับภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ เรื่องเครื่องเงินเขาศรีนรินทร์นะคะ มีความสำคัญลักษณะจุดเด่นแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะ เราไปชมข้อมูลกันเลยค่ะ
อยู่แต่ ดั้งเดิมมัน ลวดลายดั้งเดิม มันมาจากเขมรใช่ไหม มาจากเขมร ได้ สี่ลายเอง
ค่ะใช่
ได้สี่ลายเองแล้วประเคือมันก็ได้สองลาย คือกลีบัวกับลังแหคือมีสองลายที่มาจากเขมร
แล้วมีลวดลายไหนที่คุณลุง
ลวดลายเนี่ยผมก็
คิดขึ้นมา
ลวดลายที่ไม่คือไม่ได้คิดเพราะว่าผม เวลาผมไปเขมรไปเห็นลาย
อืม
ใช่ไหม มงกุฎอัปสราเนี่ยมันมีลวดลายอยู่ใน
ค่ะ
นี้ พวกลวดลายแถวนี้มันอยู่ในหัวหมดมงกุฎหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ผมไปเอาจากนู้นมา
อ๋อก็ไปดึงลวดลายมาทำเป็น
ครับแต่ สมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีปากกาเขียนหรอก
ค่ะ
สมุดก็ไม่มีปากกาเขียนก็ไม่มีคือเอาความจำเป็นหลัก
อืม
คือเอาความจำเป็นหลักผมไป ที่นครวัดได้ประมาณ 3-4 ลาย
โอ้
นั่น
นครวัด
แล้วไป ที่ศรีสะเกษ ที่ตำบลสะเดานั้นก็ได้มา4 ลาย ไปมาบวกไปบุรีรัมย์ที่ เนี่ยพนมรุ้ง
พนมรุ้งเหรอ
พนมรุ้ง
ก็ได้มา2 ลาย
อืม
อ๋อก็คือใช้ความจำเอามาทำลาย
ครับ
ค่ะสำหรับหัวข้อภูมิปัญญาเครื่องเงินนะคะมีสถานะเป็นอย่างไรในปัจจุบันนะคะและยังมีผู้ที่ใช้ประโยชน์อยู่หรือไม่นะคะเราไปฟังข้อมูลกันเลยค่ะ คุณลุงคะขอถามในหัวข้อที่ว่ามีวัยรุ่น มาซื้อเอาไปใช้เยอะไหมคะ
คือ มันมากวัยรุ่นมันไม่ค่อยมาที่นี่หรอก
อืม
มันก็ต้องไปขายตามเวลาเขามีงานไปขาย
อืม
ที่
นิยมไหมคะแบบเขานิยมไปส่วนมากเลย จะเป็นแบบต่างหูหรือเป็นเข็มขัดหรือเป็นประมาณไหนคะ
หรือเป็น ระยะหรืออะไร
นิยม ทีนี้เนาะโควิดอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะบอกก็บอกยากเนาะ
อืม
แต่ก่อนยังไม่ ตอน28 29 30เขานิยมพวก ประเกือม
ค่ะ
นิยมประเกือมนิยมมากเลย นะผมออกแบบเกือม ผมจำชื่อลายไม่ได้เพราะว่ามันเยอะ
อืม
เกือบ200 กว่าลายมั้ง <laughs> จำชื่อไม่ได้มันเยอะ
ครับในหัวข้อนี้นะครับก็คือเยาวชนหนุ่มสาวมีทัศนคติต่อภูมิปัญญานี้อย่างไรนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันยังคงอนุรักษ์และสืบต่อ เพราะเป็นงานฝีมือที่ค่อนข้างจะละเอียดและใช้เวลานาน อีกทั้งยังต้องใช้สมาธิและความอดทนเพื่อให้ได้เครื่องเงินที่มีความละเอียดสวยงาม เยาวชนรุ่นใหม่จึงควรอนุรักษ์ต่อไป